สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาหกแปดจ้า เป็นจังไดแน่นอค่ะโศกหมานบ่นอค่ะ ผู้ใดหมานแน่นอค่ะ งวดนี้โอ้พี่น้องค่ะเลขจังไดมาออกคักออกแน่ค่ะหกเก้าหกพะนะ ข้างล่างยังหกหนึ่งอยู่ เลขหกจังไดมาแลนกันมาไข่ใหญ่คักเถอะพี่น้อง หลายคักหลายแน่เลขหกก็ได้จ้ะ เอาผู้ใดโศกผู้ใดหมานก็ดีใจน้ำจ้า ผู้ใดบ่โศกบ่หมานก็สู้ต่อจ้ะเฮ็ดจังใดเนาะดวงบ่ถึงจ้ะ สาวนาก็ได้เป่าน้ำคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นเงียบๆบ่แม่นหยังได้จ้าย่างน้ำบุญกฐินหลายวัดหลายพี่น้อง สิบแปด สิบเก้านี่ก็ อ่าแห่ออกบ้านวันที่สิบแปด สิบเก้านี่ก็ทอดกฐินแล้วก็ลงทานพร้อมเอาอนุโมทนาสาธุเอาเด้อค่ะ สาวบ้านนากับทีมงานเนาะค่ะกับเพื่อนๆเนาะค่ะได้ร่วมกันลงทานไข่สิบห้าแผงแล้วก็โดนัทขนมหวานพี่น้องจ้าหลายแนวหลายอย่าง ผู้ใดอยากได้ลงทานก็มาเด้อค่ะหรือมาร่วมบุญกันก็ได้ค่ะอยู่บ้านจานตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จ้ามาร่วมได้เลยลงทานวันที่สิบเก้าเด้อพี่น้องสิบเก้าตุลา จ้ะ มาเฮ็ดบุญน้ำกันค่ะกฐินเนาะค่ะปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งจ้ะ ซอยกันบาทสองบาทได้เบิดพี่น้องได้บุญคือกันเบิดจ้ะยังอีกหลายวัดจ้า แล้วจากสิบแปด สิบเก้านี้แล้วก็สิบุญกฐินอยู่โคราชอีกพี่น้องยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็สิมีอีกวัดสุดท้ายที่ได้เฮ็ดก็คือวันที่สี่ที่ห้าเนาะค่ะ ก็ตามนี้ ยังเหลืออีกหลายวัดพี่น้องเฮ็ดวัดละนิดละน้อยสะสมไป เอาผู้ใดได้ยินคลิปนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำหรือผู้ใดเนาะค่ะอยากวางตัวเลขในช่องบ่ว่าจะเป็นความฝันเลขบอกบุญ หรือว่าสูตรหวยคำนวณแม่นๆแม่นๆก็สามารถทักทายมาได้เด้อจ้ะตาม ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ในคลิปนี้ล่ะจ้าเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาเว้ามาฝากกันได้ทุกคลิปทุกวิดีโอสาบานากะยังย้ำเหมือนเดิมแนวทางจ้ะมีเขามีหลุดเนาะค่ะแต่คลิปนี้เนาะค่ะสาบานาหยิบยกเนาะค่ะตัวเลขของศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์เพิ่นได้โทรมาเว้าสู่กันฟังแล้วจ้าแต่ว่าเลขงวดเมื่อกี้นี่หลุดถึงเลขวิ่งเด้อพี่น้องแต่เข้าไปที่เด่นอมตะ เข้าไปที่เก้าเนาะค่ะมันออกหกเก้าหก เข้าไปเด่นอมตะ หลุดจ้ะจับคู่กะหลุดเลขวิ่งเพิ่นกะหลุด แต่เพิ่นกะปล่อยมาตามแนวทางเด้อเพิ่นเฮ็ดได้จังใดเพิ่นกะปล่อยมาตามนั้นจ้ะสาบนาก็หยิบยกมาเป็นแนวทางคือเก่าล่ะค่ะผู้ใด อ่ายัง ชอบนะคะแนวทางตัวเลขสูตรหวยคำนวณของศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ ก็หยิบจับไปได้ค่ะตามที่เพิ่นให้สาวบานามาเนาะจ้ะเนาะตัวเลขมักกะจัดขัดกะเลื่อนผ่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำเด้อ เอฟ ซี จ้าเนาะค่ะลงคลิปทุกมื้อจ้ะบางคนก็ว่าบ่เห็นแต่ว่าสาวบ้านนาลงคลิปทุกมื้อเด้อกะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อนุโมทนาบุญเอาบุญน้ำสาวบ้านนาเด้อค่ะเดินสายทำบุญช่วงนี้งานกฐินจะยากแน่นิดหน่อยลงคลิปแน่บ่ลงแน่พี่น้องจ้ากะให้กด Subscribe ไว้แล้วกันหรือผู้ใดมีแนวทางกะตาม ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปทักทายมาได้เอาเดี๋ยวสาวบ้านนาเสียเบิ่งตัวเลขศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า ค่ะก่อนสิเบิ่งงวดใหม่แถวสาวบ้านนาจะทวนสถิติย้อนหลังให้เบิ่งงวดบางหันเนาะ วิ่งเพิ่นกระหลุดพี่น้อง เขาตะเด่นอมตะเข้าไปที่เก้าออกเก้าหกเนาะเบิ่งแน่ค่ะหกเก้าหก หกหนึ่งหกจังไดมาหอดสามตัวเพิ่นพี่น้อง โอ้ยเลขแม่จ้า ถือว่ามาแบบแปลกๆเลขนี่ออกมาแบบแปลกๆงวดบางหันก็ออกเจ็ดเจ็ดเนาะลัง ค่ะ บาทที่นี่งวดนี้ก็มาออกแปลกๆแบบนี้อ้าวว่าเป็นหยังค่ะสูตรต่อสูตรหวยคำนวณเนาะกะงวดใหม่มาแล้วเด้อจ้ะอันนี้คือสถิติงวดบางหันเอามาให้เบิ่งย้อนหลังสำหรับผู้ผู้พลาดจ้ะไปตามต่อจ้าหนึ่งพฤศจิกา หกแปด ค่ะศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ จับตาที่เลขเด่นเด้อ เอฟ ซี จ๋าจับตาไปที่เลขเด่น เด่นอมตะมีสองมีสามมีเจ็ดมีสองมีสามมีเจ็ดบนล่างจ้ะ วิ่งเจ็ดกับสองเด้องวดนี้เพิ่นให้มาเจ็ดกับสองจ้ะ จับคู่ค่ะ ไปที่สองเจ็ดสองเก้าเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดสี่แล้วก็สามหกสามสี่ ตัวกันคือสี่เก้าเพิ่นเอาเลขกันมาพร้อมจ้ะงวดนี้มีเลขกันพร้อม สองเจ็ดสองเก้าเจ็ดหกเจ็ดสี่สามหกสามสี่ เจ็ดหกหกเจ็ดสี่บ่ออกงวดนี้ซะบ่นี่ ผู้ใดมักติดหกก็ลองจับเบิ่งค่ะมีสามหกกับเจ็ดหกนี่ล่ะ เพราะว่าเลขหก งวดนี้มันออกหลายผลแม่ค่ะหกเก้าหกเนาะ บาดนี้ก็หกหนึ่งอีกแม่จ้ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งจ้ะงวดเก่ากับงวดใหม่สิได้ตัดสินใจง่ายๆเนาะ ค่ะย้ำคือเก่าล่ะละแนวทางเด้อ เอฟ ซี ทั้งศิษย์อาจารย์เนี่ยเพิ่นก็นำมาแบ่งปันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กะยังย้ำคือเก่าทุกคลิปทุกวิดีโอยังคงเป็นแค่แนวทางจ้า ค่ะผู้ใดอยากแบ่งปันเนาะค่ะสูตรหวยคำนวณเลขความฝัน หรือว่าเลขบอกบุญทักทายเนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่หน้าอยู่หน้าคลิปเลยจ้ะ ตัวในคลิปนี้ล่ะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวสาวนาทักทายมาได้ จ้ะคันผู้ใดอยากแบ่งปันเนาะ เอาผู้ใดยังมักตัวเลขศิษย์อาจารย์เนี้ยอยู่กะจัดได้จ้าแต่ให้จับตาที่เด่นอมตะเด้อพี่น้องจับตาไปที่เด่นอมตะ ก็ถือว่าเดินดีค่ะสำหรับเด่นอมตะยังบ่หลุดจ้ะ แต่เลขวิ่งก็มีหลุดแน่จับคู่นี่หยุดหลุดมาหลายงวดแล้วค่ะสามงวดละ สำหรับเลขจับคู่เนาะ เอางวดนี้ล่ะค่ะแตกตื้ม มักกะจัดแล้วค่ะแต่ว่าสาบนามักไปเด้อค่ะเจ็ดหกนี่งาม กะบ่แน่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งกริ๊งเปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้ผู้ใดเห็นกะเฮงๆรวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนกันในกองต้องไหลเขาไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง
ฝนลงเม็ดย้อยๆตามทงไฮ่ทงนาจ้ะตกบ่แห้งค่ะแต่ว่ามีลุงกินน้ำ งามๆจ้ะ ลุงกินน้ำอยู่พูน อากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเขากำลังถอกจ้ะข้าวกำลังออกรวง